อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา
ค่ะ เนื่องในโอกาสวันแม่นะคะก็อยากให้ลูกๆทุกคนนะคะที่ อยู่ห่างไกลแม่นะคะหรือ อยู่กับคุณแม่นะคะก็ได้ดูแลคุณแม่นะคะการรักแม่นั้นต้อง ไม่ใช่เฉพาะในวันแม่ค่ะแต่ว่าก็ดูแลแม่อย่างสม่ำเสมอทุกๆวันนะคะแล้วก็ดิฉันเชื่อว่า ก็จะทำให้คนที่มีความกตัญญูนะคะจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็จะเป็นบุญกุศลนะคะและก็เป็นแม่เป็นพระนะคะผู้ประเสริฐทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยวันการรักแม่นั้นทำทุกวันค่ะนะคะไม่ใช่เฉพาะในโอกาสวันแม่เพราะดูแลสุขภาพของท่านได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ขอให้แม่นะคะมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันดีนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ ก็ แม่ของเราทุกคนนะคะ ก็รักเรามากนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้บอกรักแม่นะคะ ในทุกๆวันค่ะ ไม่ใช่เฉพาะในวันที่เป็นวันแม่นะคะ แล้วก็หนูอยากจะบอกแม่ว่าหนูรักแม่ค่ะ
เนื่องในโอกาสวันแม่วันที่ 12 สิงหาคมนี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคน มีความสุข และก็เป็นที่รักของลูกๆต่อไป สำหรับลูกก็ขอให้ทุกคนเป็นลูกที่น่ารักของแม่ค่ะ
พรุ่งนี้ก็วันแม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ รักคุณแม่ทุกวันไม่ใช่เฉพาะพรุ่งนี้อย่างเดียวนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่ นานแล้วนะในรอบบาน เดี๋ยวแขรอบบานแบบพาซื้อของไปฝากนะคะ จุ๊บจุ๊บ
ค่ะในวันแม่ที่จะถึงนี้นะคะก็ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็อยู่เป็นมิ่งขวัญของลูกตลอดไปค่ะ
รักแม่นะ
แม่เป็นผู้มีพระคุณกับพวกเราพวกเราทุกคนรักแม่ค่ะและจะรักแม่ทุกๆวันค่ะ
ผมรักแม่ครับ
ครับผมรักแม่ครับผม ผมรักแม่มากๆครับ
รักแม่ค่ะ
หนูรักแม่ค่ะ
หนูรักแม่ค่ะ พวกเรารักแม่ค่ะ
หนูรักแม่มากๆค่ะ
หนูรักแม่มากนะคะ
รักแม่ค่ะ
ค่ะ รักแม่ทุกวัน
ถึงตอนนี้เขียวจะไม่มีแม่แล้วนะคะ แต่เขียวอยากบอกว่าเขียวรักแม่ค่ะ
ในวันแม่ปีนี้ขอบอกแม่ว่าลูกคนนี้รักแม่มากนะคะ รักแม่ค่ะ
ในวันที่ 12 สิงหาปีนี้นะคะ ก็อยากจะบอกแม่ว่ารักแม่มากที่สุดในโลกเลยค่ะ
นะครับวันแม่ปีนี้ขอให้แม่มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงอยู่ลูกไปนานๆ
เรารักแม่ค่ะ
ขอให้แม่มีความสุข ครับ
รักแม่ค่ะ
รักแม่ค่ะ
พวกเรารักแม่
ครับเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติครับ ก็ แม่เป็นผู้มีพระคุณ แม่เป็น ทุกสิ่งทุกอย่างของลูกครับในโอกาสวันแม่ก็ขออวยพรนะให้แม่เนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงครับ มีอายุ ยืนนาน
ในวันแม่ปีนี้ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับ ผมรักแม่ครับ
รักแม่ค่ะ
ขออวยพรให้คุณแม่รวมไปถึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นแม่ของแผ่นดินนะครับรวมไปถึงแม่ของ ประสบนิกรชาวไทยทุกคนนะครับรวมถึงแม่ของทุกๆคนนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะครับ
ก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆครับรักแม่ครับ
รักแม่ครับ ครับรักแม่มากๆเลยครับ
แม่ครับพวกผมรักแม่นะครับ
รักแม่มากๆ
รักแม่นะ
รักแม่นะครับ
รักแม่ค่ะ
รักแม่มากๆค่ะ
รักแม่ค่ะ
รักแม่นะคะ
รักแม่ค่ะ
ก็รักแม่นะคะ
เนื่องในวันแม่อยากบอกแม่ว่ารักแม่มากค่ะขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีอายุยืนยาวนาน
แม่จ๋า แม่เหนื่อยบ้างไหม หลายปีผ่านไป มือแม่เหี่ยวลงทุกที มือนี้ใช่ไหม ที่คอยสอนหนูให้เป็นคนดี ให้มี วันนี้เพราะคำสอนสั่ง รักแม่ค่ะ
ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน